ณใจกลางพื้นที่ผนึกที่เคยว่างเปล่า พลันปรากฏหยาดแสงสีขาวนับไม่ถ้วน ลอยล่องออกมาดุจฝูงปลาแหวกว่าย ก่อนจะสลายหายไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงกลุ่มแสงนวลตาที่สว่างไสวที่สุดเพียงหนึ่งเดียว และภายในกลุ่มแสงนั้น ร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้น นางงดงามราวกับภูตจันทรา ผมสีทองอร่าม ใบหูเรียวแหลม ดวงตาสุกใสราวกับอัญมณี เมื่อเยี่ยวหยางได้เห็น เขาก็ถึงกับตกตะลึง นี่นะหรือ หมิงเยี่ยวกวง น้องสาวของหมิงรี่ห้าว รูปลักษณ์ของนางช่างแตกต่างจากพี่ชายราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งคือยักษ์ร่างมหึมา ส่วนอีกคนคือสตรีผู้งดงามอ่อนโยนดุจสายน้ำ ท่ามกลางแสงที่อาบไหลร่าง หมิงเยี่ยวกวงค่อยๆลืมตาขึ้น จับจ้องมายังเยี่ยวหยาง ก่อนจะโค้งคำนับให้เขาอย่างนุ่มนวล เป็นการทักทายในแบบฉบับของยอดฝีมือ เยี่ยวหยางสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่แฝงอยู่ในร่างอันบอบบางนั้น พลังที่แม้จะอ่อนแอลง หลังถูกผนึกมานานนับ หกพัน ปี แต่กลับดูเหมือนจะเหนือกว่าหมิงรี่ห้าวผู้เป็นพี่ชายเสียอีก ความจริงข้อนี้ทำให้เขาอดรู้สึกหนาวเยือกในใจไม่ได้ หากรู้ว่านางยังคงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เขาคงไม่ตกลงปลดปล่อยนางออกมาง่ายๆ เพียงเพื่อดาบเทพเล่มเดียวเป็นแน่ คลื่นความคิดอันทรงพลังของนางก้องกังวานขึ้นในจิตใจของทุกคน นางไม่ได้เอ่ยปากพูด แต่สารแห่งสันติภาพก็ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ นางขอบคุณเยี่ยวหยางที่ปลดปล่อยนาง และยืนยันว่าความขัดแย้งในอดีตเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด บัดนี้นางตั้งใจจะกลับไปยังแดนสวรรค์เพื่อฟื้นฟูพลังกับนิกายสุริยันจันทราของนาง จะไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ เสียงของผู้เฒ่าเต่ามังกรดังขึ้นด้วยความโกรธแค้น พวกเจ้าสังหารขุนคนหนานและทหารกล้าไปมากมาย บุกรุกวิหารเทพแห่งนี้ คิดจะจากไปก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน หมิงเยี่ยวกวงหันไปโค้งคำนับให้ผู้เฒ่าเต่ามังกรอย่างนอบน้อม เรื่องราวในอดีตข้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ข้าไม่ต้องการต่อสู้กับท่านอีกแล้ว นางส่ายศีรษะเบาๆ คลื่นความคิดของนางแฝงไว้ด้วยอำนาจที่ปฏิเสธไม่ได้ หยวนหลง ท่านก็น่าจะรู้ดีว่ามีใครบางคนชักใยอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งทั้งหมด ท่านยังจะสู้กับข้าจนตัวตาย และปล่อยให้ผู้บงการที่แท้จริงลอยนวลไปอีกหรือ คำพูดของนางแทงใจดำผู้เฒ่าเต่ามังกร จริงอยู่ที่เขาแค้น แต่ศัตรูที่แท้จริง ผู้ทรยศที่เขาสาบานจะกำจัดให้สิ้นซาก ยังคงลอยนวลอยู่ข้างนอก เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้ว ความแค้นต่อหน้าจึงดูเล็กน้อยไปถนัดตา เขาทำได้เพียงกัดฟันกรอดและหลีกทางให้ด้วยความเจ็บใจ ในตอนนั้นเอง ร่างที่สะบักสะบอมของหมิงรี่ห้าวและพรรคพวกก็เดินเข้ามาในพื้นที่ผนึก เมื่อพวกเขาเห็นหมิงเรียวกวง ทุกคนต่างคุกเข่าลงด้วยความเคารพสูงสุด หมิงรี่ห้าวมอบลูกแก้วพลังงานให้นางเพื่อฟื้นฟูพละกำลัง ขณะที่นางก็ใช้แสงจันทร์นวลตาช่วยรักษาบาดแผลให้พวกเขาเป็นการตอบแทน หมิงรี่ห้าวเงยหน้าขึ้นมองเยี่ยวหยาง พร้อมกับเอ่ยคำเตือน ในอีกหนึ่งชั่วโมง สองผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์ที่ถูกผนึกไว้ในโลงศพกำลังจะตื่นขึ้น ด้วยพลังของพวกเจ้าในตอนนี้ไม่มีทางรับมือพวกเขาได้แน่ รีบหนีไปซะ แล้วพวกท่านจะหนีไปได้อย่างไร ในเมื่อที่นี่คือผนึกของจักรพรรดิอุ้ย เยี่ยวหยางถามด้วยความสงสัย หมิงเยี่ยวกวงแย้มยิ้มบางเบา พวกเขาทำไม่ได้ แต่ข้าทำได้ สิ้นคำ นางก็อัญเชิญคัมภีร์เล่มหนึ่งออกมา แสงสีรุ้งที่สาดส่องจากมันทำให้เยี่ยวหยางเบิกตากว้าง นั่นคือคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ สตรีผู้นี้ไม่ใช่แค่นักสู้ธรรมดา แต่นางคือหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกล่า นางใช้พลังจากคัมภีร์สร้างม่านแสงจันทร์โอบล้อมพรรคพวกของนางไว้ เตรียมจะจากไป แต่แล้วนางก็หยุดชะงัก หันกลับมามองเยี่ยวหยางด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก เจ้ารู้แต่แรกแล้วใช่ไหม ว่าข้าคือหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์ เยี่ยวหยางแสร้งทำแอนตกใจ แต่หมิงเยี่ยวกวงมองออก สายตาเจ้าโกหกข้าไม่ได้ บอกข้าทีทำไมเจ้าถึงกล้าปล่อยข้าออกมา ไม่กลัวว่าข้าจะฆ่าเจ้าทันทีที่ได้รับอิสรภาพหรือ เยี่ยวหยางยิ้มมุมปาก แล้วทำไมท่านถึงไม่ทำล่ะ ท่านก็รู้ว่าท่านมีพลังพอที่จะทำได้ แววตาของหมิงเยี่ยวกวงฉายแววชื่นชม ร่างของนางเริ่มเลือนหายไปในม่านแสงจันทรา ทิ้งไว้เพียงเคลื่อนความคิดสุดท้ายที่ส่งตรงเข้าสู่จิตใจของเยี่ยวหยาง ข้าเคยคิด แต่ข้าเปลี่ยนใจเมื่อเห็นว่าเจ้าคือผู้สืบทอดของเผ่าบูราอมตะ การฆ่าคนที่จะฟื้นคืนชีพจากเปลวเพลิงได้ทุกครั้งที่ตาย ไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดเลย ลาก่อน มนุษย์หนุ่มน้อย หากวันใดเจ้าได้ครอบครองพลังของจักรพรรดิอุ้ย ข้ายินดีจะแบ่งแดนสวรรค์ฝั่งตะวันตกให้เจ้า ข้อเสนอเป็นพันธมิตรเพื่อโค่นล้มผู้ยิ่งใหญ่อีกสองคน สตรีผู้นี้ช่างทะเยอทะยานนัก แต่ยังไม่ทันที่เยี่ยวหยางจะได้ไตร่ตรอง ทันใดนั้นทางเดินเข้าสู่พื้นที่ผนึกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ร่างโปร่งแสงของยักษ์ตนหนึ่งปรากฏขึ้น พร้อมกับเสียงคำรามดุจพายุคลั่งที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าพวกมนุษย์น่ารังเกียจ พวกเจ้าทำลายแผนการห้าพันปีของข้า ปล่อยสตรีตัวฉกาจอย่างหมิงเยี่ยวกวงออกไป ข้าจะสั่งสอนให้พวกเจ้ารู้สำนึก เทวทูตสายลม เยี่ยวหยางอุทาน ไปตายซะ ร่างโปร่งแสงนั้นพุ่งเข้าใส่ราวกับพายุคลั่ง พลังมหาศาลซัดร่างของผู้เฒ่าเต่ามังกรที่อยู่ด้านนอก จนกระเด็นกลับเข้ามาในพื้นที่ผนึกราวกับลูกกระสุน ผู้เฒ่าเต่ามังกรที่เคยสงบนิ่ง บัดนี้มีสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีด เขาชี้ออกไปด้านนอก ปากสั่นระริก ระวังตัวข้างนอกนั่น อสูรปีศาจจากแดนสวรรค์ตื่นขึ้นมาแล้ว พวกมันกำลังหิวโหย เยี่ยวหยางขมวดคิ้วด้วยความงุนงง อสูรปีศาจ เสียงดนตรีประกอบแนวลึกลับ ระทึกขวัญ ค่อยๆดังขึ้น แล้วเบาลงเป็นพื้นหลัง อสูรปีศาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากทวีปมังกรทยาน พวกมันคือตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวจากดินแดนที่อยู่สูงขึ้นไปในหอธงเทียน หรือแม้กระทั่งจากแดนสวรรค์ จากองค์ความรู้ที่เยี่ยวหยางได้รับสืบทอดมา เขารู้ดีว่าอสูรปีศาจจากแดนสวรรค์นั้นแตกต่างออกไป พวกมันอาจไม่มีสติปัญญาสูงส่ง แต่ร่างกายอันมหึมาและความแข็งแกร่งโดยกำเนิดนั้น อยู่ในระดับที่สามารถสังหารยอดฝีมือระดับปราณก่อกำเนิดได้อย่างง่ายดาย มันคือฝันร้ายที่แท้จริง และบัดนี้เยี่ยวหยางสัมผัสได้ทันที ว่าเทวทูตสายลมได้ปลดปล่อยฝันร้ายนั้นออกมาเพื่อขวางทางเขาแล้ว ทุกคนรออยู่ที่นี่ ข้าจะออกไปดูเอง สิ้นเสียง เยี่ยวหยางคว้าดาบวิเศษฮุยจินไว้ในมือ ก่อนจะพุ่งทะยานออกจากมิติผนึกในทันที ภาพที่ปรากฏในโถงวิหารที่สองทำให้เขาถึงกับต้องหยุดชะงัก ตะขาบยักษ์สองตัว ร่างของมันยาวกว่าร้อยเมตรกำลังอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง ร่างของเหล่านักรบแดนสวรรค์ร่วงหล่นลงกับพื้นราวใบไม้ร่วง พวกเขาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะตอบโต้ อสูรที่ถูกอัญเชิญออกมาพลันสลายร่างไปในพริบตา เปลือกนอกของมันแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ขาจำนวนนับไม่ถ้วนของมันคมกริบราวกับหอก และพิษร้ายจากเขี้ยวของมัน คือมรณะที่มาเยือนในชั่วพริบตา ทันใดนั้น งูหลามป่ายักษ์ อสูรทองระดับแปดถูกอัญเชิญออกมาเพื่อต่อกร แต่ยังไม่ทันที่มันจะได้จู่โจม ตะขาบแดนสวรรค์ตัวหนึ่ง ก็พุ่งเข้าฉกที่หัวของมันในชั่วพริบตา ร่างมหึมาของอสูรทองระดับแปดก็ชักกระตุกอย่างรุนแรง ก่อนจะแน่นนิ่งไปในเวลาไม่ถึงสิบวินาที จากนั้นมันก็เริ่มกัดกินซากของเหยื่ออย่างไม่ใยดีต่อสายตาของทุกคน เสี่ยอูเสียและองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนที่ตามออกมา ใบหน้าของพวกนางซีดเผือดกับภาพอันน่าสยดสยองตรงหน้า แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น คือทั่วทั้งโถงวิหารแห่งนี้ถูกผนึกไว้ด้วยกำแพงวายุที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง มันคือเวทพายุโหยหวน หนึ่งในคาถาอันเลื่องชื่อของแดนสวรรค์ มันคือกับดักมรณะที่ปิดตายทุกเส้นทาง ป้องกันไม่ให้ใครหนีรอดออกไปได้ ทุกชีวิตที่ติดอยู่ภายใน มีสถานะเป็นเพียงอาหารของตะขาบยักษ์แดนสวรรค์เท่านั้น เยี่ยวหยางขมวดคิ้วแน่น เขาไม่คิดจะลองดีกับพลังของเวทมนต์นั้น เมื่อได้เห็นจุดจบของเหล่านักรบแดนสวรรค์ที่พยายามฝ่าออกไป แล้วถูกฉีกร่างเป็นชิ้นๆ ตะขาบกลัวอะไรมากที่สุด เขาเอ่ยถามเพื่อหาทางรอด พวกมันกลัวไก่ เสี่ยอูเสียตอบตามสัญชาตญาณ คงต้องหาไก่สูงร้อยเมตรมาสู้กับมันกระมัง เยี่ยวหยางส่ายหน้าอย่างจนปัญญา นี่คือตะขาบจากแดนสวรรค์ ภูมิปัญญาพื้นๆคงใช้กับมันไม่ได้ผล แต่ปัญหาที่แท้จริงที่กัดกินใจของเขาไม่ใช่เจ้าอสูรตะขาบคู่นี้ หากแต่เป็นเวลาที่กำลังจะหมดลง พิธีกรรมชุบชีวิตสองผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว รอบด้านการต่อสู้ยังคงดำเนินไปอย่างสิ้นหวัง เหล่านักรบแดนสวรรค์ที่เหลือรอดพยายามโจมตีอย่างสุดกำลัง แต่ไม่ว่าจะเป็นพลังธาตุใดๆ หรือคมดาบที่ฟาดฟันลงไป ก็ทำได้เพียงแค่สร้างประกายไฟบนเปลือกแข็งของมันเท่านั้น ไร้ผลโดยสิ้นเชิง ตะขาบยักษ์ทั้งสองดูไม่รีบร้อน มันค่อยๆไล่ล่าและกัดกินอสูรอัญเชิญของเหล่านักรบทีละตัว เป็นการสร้างความหวาดกลัวและบั่นทอนจิตใจของเหยื่อให้แตกสลายอย่างช้าๆ เราต้องลงมือเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกมันจะจัดการคนพวกนั้นหมด องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนกำดาบเทพจักรพรรดิอื้อในมือแน่น แววตาของนางเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ยังก่อน รออีกสักครู่ เยี่ยวหยางปฏิเสธ เขาประเมินสถานการณ์แล้วว่า ต่อให้ร่วมมือกับคนที่เหลือ ก็ยังไม่แน่ว่าจะโค่นอสูรระดับนี้ลงได้ง่ายๆ เทวทูตสายลมไม่มีทางส่งของขวัญที่ทำลายได้ง่ายๆมาให้เขาแน่ หลังจากครุ่นคิดชั่วครู่ แววตาของเยี่ยวหยางก็เปลี่ยนเป็นเด็ดขาด เขาหันไปมองหญิงสาวทั้งสองด้วยน้ำเสียงจริงจัง พวกเจ้าอยู่ที่นี่ อย่าออกไปไหนเด็ดขาด ข้าจะไปขัดขวางพิธีนั่นด้วยตัวข้าเอง ไม่ได้ องค์หญิงเชี่ยมเชี่ยนค้านทันควัน เจ้าจะทิ้งพวกเราไปไม่ได้ ลำพังตัวเจ้าคนเดียวจะรับมือเทวทูตสายลมได้อย่างไร นางรู้สึกได้ถึงลางร้ายบางอย่าง และไม่อาจปล่อยให้เขาไปเผชิญอันตรายเพียงลำพังได้ แต่เสียอูเสียกลับมีปฏิกิริยาที่ตรงกันข้าม นางมองลึกเข้าไปในดวงตาของเยี่ยวหยางและเข้าใจทุกอย่าง ในยามวิกฤตเช่นนี้ นางเลือกที่จะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ทันใดนั้น นางก้าวเข้าไปสวมกอดเยี่ยวหยางอย่างนุ่มนวล ก่อนจะกระซิบที่ข้างหูของเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ข้าเข้าใจแล้ว เราจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ ณเบื้องหน้าของเยี่ยวหยาง คือกำแพงวายุอันน่าพรั่นพรึง คาถาพายุโหยหวน มันคือพันธนาการแห่งสายลมที่สกัดกั้นทุกชีวิตที่คิดจะบินผ่าน และยังผนึกการเคลื่อนย้ายในพริบตาได้อีกด้วย แม้วิชานี้จะมีเวลาจำกัด แต่สำหรับเยี่ยวหยางที่ต้องรีบมุ่งหน้าไปยังโถงวิหารที่สามเพื่อหยุดยั้งการฟื้นคืนของสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์แล้ว ทุกวินาทีล้วนมีค่า เขารอไม่ได้ ชายหนุ่มตัดสินใจเผชิญหน้ากับมันโดยตรง เขาต้องการจะสัมผัสถึงแก่นแท้ของพลังลมที่ซ่อนอยู่ในคาถานี้ แต่แล้วเสียงหวีดหวิวก็ดังขึ้นจากความมืด พร้อมกับการปรากฏตัวของอสูรร้าย ตะขาบสวรรค์ยักษ์สองตัวพุ่งออกมาจากเงามืด พวกมันรับรู้ถึงการมาของเขาในทันที เสวีอูเสียที่เฝ้ามองอยู่ต้องประหลาดใจ นางสังเกตเห็นว่าอสูรยักษ์พวกนี้มองไม่เห็นมิติผนึกที่พวกนางซ่อนตัวอยู่ แต่กลับพุ่งเป้าไปที่เยี่ยวหยางทันทีที่เขาปรากฏการ ในขณะเดียวกัน กลุ่มนักสู้จากแดนสวรรค์ที่นำโดยหนีกัว ยอดฝีมือปราณก่อกำเนิดระดับหกก็กำลังวิ่งหนีตายมาทางนี้เช่นกัน พวกเขาเห็นมิติผนึกเป็นที่หลบภัยสุดท้าย ตะขาบสวรรค์ตัวหนึ่งเปลี่ยนเป้าหมายทันที ร่างยาวกว่าร้อยเมตรของมันเคลื่อนที่รวดเร็วดุจสายฟ้าฟาด มันพุ่งเข้าใส่หนีกัวผู้นำกลุ่ม เขี้ยวพิษอากว้างพร้อมที่จะขยำทุกสิ่ง หนีกัวคำรามลั่น ร่างกายของเขาพลันหลอมละลายกลายเป็นของเหลวคล้ายประหลอด พิษของตะขาบจึงไร้ผล อสูรยักษ์พยายามจะสูบร่างเหลวของเขาเข้าไป แต่หนีกัวกลับยึดร่างตัวเองไว้กับพื้นและเพดานได้อย่างมั่นคง ไม่ว่ามันจะใช้แรงมหาศาลเพียงใด ก็ไม่สามารถขยับเขาได้แม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าจัดการหนีกัวได้ยาก ตะขาบยักษ์จึงหันไปหาเป้าหมายที่อ่อนแอกว่า นักสู้ปราณก่อกำเนิดระดับสองผู้เคราะห์ร้าย ชายผู้นั้นเรียกตะกรวดหุ้มเกราะออกมาสู้ แต่เกราะที่แข็งแกร่งและพิษร้ายของมันกลับไร้ความหมายต่อหน้าอสูรจากแดนสวรรค์ ตะขาบยักษ์พุ่งเข้าใส่ราวกับดาวตก ปากมหึมาของมันงับเข้าที่ศีรษะของนักสู้ผู้นั้นอย่างรุนแรง ขาแหลมคมนับร้อยของมันทะลวงผ่านเกราะป้องกันราวกับเป็นเพียงกระดาษ เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัดลง ในอีกด้านหนึ่ง ตะขาบสวรรค์อีกตัวที่ไล่ตามเยี่ยวหยางก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เมื่อร่างของชายหนุ่มกลับหายวับเข้าไปในกำแพงพายุโหยหวนได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่าพันธนาการแห่งสายลมนั้นไม่มีผลกับเขาเลยแม้แต่น้อย ทางฝั่งของหนีกัว เขาไม่สนใจชีวิตของใครอีกต่อไป เขากระโจนเข้าไปในมิติผนึกทันที แม้จะต้องเผชิญหน้ากับเสวีอูเสียและองค์หญิงเชี่ยนเชียน แต่นั่นก็ยังดีกว่าการอยู่ข้างนอกกับอสูรยักษ์กระหายเลือด ออกไปซะ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนตวาดลั่น ในมือนางกุมดาบเทพจักรพรรดิอีรี่เอาไว้แน่น แม้ระดับพลังจะต่างกัน แต่ด้วยศาสตราวุธในตำนาน นางก็พร้อมที่จะสู้ หนีกัวแค่นเสียงหยามหยันในพลังขององค์หญิงเชี่ยนเชียนที่ห่างชั้นกับตนลิบลับ แต่สายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ดาบในมือของนางอย่างระแวดระวัง ยังมีค่าอยู่ เสวีอูเสียเอ่ยเสียงเย็น นางก้าวออกมาข้างหน้า พร้อมกับที่แสงสว่างวาบอันเจิดจ้าได้สาดส่องไปทั่วทั้งมิติ มันคือแสงอุสาที่รุนแรงกว่าปกติสิบเท่า หนีกัวตกใจ เรียบเรียกอสูรมนุษย์วิหกปีกเงินออกมาปกป้อง ร่างของอสูรรับพลังแสงนั้นไว้จนไม่เกรียมเป็นต่อตะโก แม้กระนั้น พลังที่เล็ดลอดมาก็ยังแผดเผาฝ่ามือของหนีกัวจนเห็นกระดูก ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตั้งตัว องค์หญิงเชี่ยนเชียนก็จู่โจมซ้ำ ภาพพยัคฆ์ขาวปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ ดาบเทพจักรพรรดิอีรี่เปล่งประกายสีทองเจิดจ้า นางฟันลงมา คมดาบที่สามารถสะเทือนฟ้าเด่นได้พุ่งเข้าใส่ หนีกัวรีบหลบอย่างสุดชีวิต เพียงแค่พลังปราณที่เฉียดผ่านไหล่ไป ก็สร้างรอยแยกขนาดใหญ่ขึ้นบนพื้นของมิติผนึกได้แล้ว มีดีแค่นี้หรือ หนีกัวหัวเราะเยอะอย่างบ้าคลั่ง เขาเชื่อว่าหากไม่มีดาบในตำนาน สตรีอ่อนแอพวกนี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ทันใดนั้นเย่หวีก็ซัดเคลื่อนวารีคลั่งเข้าใส่ แต่หนีกัวกลับมองว่ามันเป็นเรื่องน่าขัน การใช้น้ำโจมตีเขาผู้มีร่างกายเป็นประหลอดนั้นช่างไร้เดียงสายิ่งนัก น่ารำคาญจริง เสียงพึมพำอันเยือกเย็นดังมาจากเสวีอูเสีย นางยกมือทั้งสองขึ้น วาดวงเวทอักษรรูนโบราณกลางอากาศอย่างช้าๆ บรรยากาศพลันหนาวเหน็บจนถึงกระดูก ไอเย็นเยือกแผ่ออกมาจากร่างของนาง ที่ด้านหลังปรากฏร่างของยักษ์น้ำแข็ง และปีศาจอสรพิษน้ำแข็งขึ้นอย่างเงียบๆ หนีกัวสัมผัสได้ถึงอันตราย เขาพุ่งเข้าหาเสวีอูเสียทันที ปล่อยหมัดสุดกำลังหวังจะปิดฉากนางในครั้งเดียว แต่เขาก็ประมาทเกินไป วินาทีที่หมัดของเขาเกือบจะถึงตัวนาง พลังยินเยือกแข็งที่เสวีอูเสียซ่อนเร้นไว้ตลอด ก็ระเบิดออกมาราวกับเขื่อนแตก ร่างของหนีกัวถูกแช่แข็งจนกลายเป็นรูปสลักน้ำแข็งในชั่วพริบตา การเคลื่อนไหวของเขาหยุดนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยความตกใจ นี่คือพลังที่แท้จริงของนาง พลังเยือกแข็งขั้นสุดยอด ปีศาจอสรพิษน้ำแข็งไม่รอช้า มันตวัดดาบน้ำแข็งของมัน ผ่าลึกเข้าไปในร่างที่ไร้การปกป้องของหนีกัว และในจังหวะเดียวกันนั้นเอง ลำแสงสีทองจากดาบเทพจักรพรรดิอีรี่ในมือขององค์หญิงเชี่ยนเชียน ก็ฟาดฟันลงมาเป็นครั้งสุดท้าย ประกายแสงอันงดงามนั้นคือภาพสุดท้ายที่หนีกัวได้เห็น ความคิดสุดท้ายของเขาไม่ได้อยู่ที่ความงดงามของคมดาบ หากแต่เป็นความจริงอันน่าตกตะลึง พลังแก่นสารของเขาที่ทนทานต่อธาตุทั้งปวง กลับถูกผนึกด้วยไอเย็นได้อย่างง่ายดาย เขารู้คำตอบแล้ว แต่ก็สายเกินไป ณทางเข้ามิติผนึก สหายของหนีกัวอีกสองคนยืนตัวแข็งทื่อ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ยอดฝีมือปราณก่อกำเนิดระดับหกถูกสังหารโดยหญิงสาวชาวมนุษย์ที่ยังไม่บรรลุถึงขั้นปราณก่อกำเนิดด้วยซ้ำ ณ ตรงนั้นเสียงดนตรีประกอบค่อยๆดังขึ้น สร้างความรู้สึกน่าเกรงขามและทรงพลัง ก่อนจะค่อยๆจางหายไป การต่อสู้สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วเกินคาด หนีกลัวหนึ่งในนักสู้จากแดนสวรรค์ถูกผนึกร่างไว้ในปราการน้ำแข็ง ก่อนที่ดาบเทพจักรพรรดิอุ้ยในมือขององค์หญิงเชี่ยนเชี่ยน จะปลิดชีวิตของเขาลงอย่างง่ายดาย เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่า จุดจบของตนจะมาถึงด้วยน้ำมือของหญิงสาวชาวมนุษย์กลุ่มหนึ่ง สหายของเขาอีกสองคนเบิกตาโพลงด้วยความตื่นตระหนก พวกเขายังไม่ทันได้ตอบโต้ แต่สัญชาตญาณก็กรีดร้องเตือนถึงมหันตภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อเงยหน้าขึ้น พวกเขาก็ต้องตกใจจนตัวแข็งทื่อ เมดูซ่าศิลา นางเงือกวายุ นาคาสายฟ้า และปีศาจอสรพิษน้ำแข็ง ต่างจ้องมองมาที่พวกเขา ราวกับนักล่าที่พบเหยื่ออันโอชะ อันตราย นี่ไม่ใช่อสูรธรรมดา เหนือท้องฟ้า ตั๊กแตนมัจจุราชบินวน เตรียมพร้อมเข้าจู่โจมได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ทำให้นักรบแดนสวรรค์ทั้งสองรู้สึกหวาดหวั่นที่สุด คือเด็กสาวผู้สวมมงกุฎดอกไม้ แม้จะดูบอบบางไร้เดียงสา แต่ภาพของยักษ์มลพิษระดับแพลตินัมที่ถูกสยบในพริบตายังคงติดตาพวกเขาอย่างชัดเจน พวกเขาตระหนักได้ในทันที การต่อสู้ในพื้นที่ปิดตายแห่งนี้มีแต่จะนำไปสู่จุดจบเช่นเดียวกับสหายของเขา ร่างที่ถูกแช่แข็งของหนีกัวคือเครื่องยืนยันชั้นดี ถอย นักรบแดนสวรรค์ทั้งสองตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พวกเขายอมกลับไปเผชิญหน้ากับตะขาบยักษ์ ดีกว่าต้องมาเสี่ยงชีวิตกับกลุ่มหญิงสาวที่เต็มไปด้วยภยันตราย เมื่อเห็นศัตรูลังเล เซวี่อูเสียไม่รอช้า นางออกคำสั่งโจมตีด้วยน้ำทันทันที เสียงสังของนางเงือกวายุ ปลดปล่อยพายุฝนโหมกระหน่ำ ก่อนที่อสูรคลื่นวารี จะหนุนเสริมด้วยการปลดปล่อยมวลน้ำมหาศาลทะลักเข้าโถงวิหารที่สอง กระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตะขาบยักษ์หรือนักรบแดนสวรรค์ที่หนีไม่ทัน ทุกอย่างกำลังจะถูกกลืนกินด้วยพลังแห่งวารี ในเวลาเดียวกัน ณ โถงวิหารชั้นสูงสุด เยี่ยวหยางได้เผชิญหน้ากับยักษ์ร่างโปร่งแสงตนหนึ่ง มันคือเทวทูตสายลมที่ยืนรอเขาอยู่ ยักษ์ตนนั้นเอ่ยท้าทายเยี่ยวหยางอย่างใจเย็น มันบอกที่ซ่อนของคาถาเทพและผนึกเทพของจักรพรรดิอุ้ยอย่างง่ายดาย ราวกับจะบอกว่าต่อให้เจ้ารู้ก็ไม่มีปัญญาไปเอาอยู่ดี ลางสังหรณ์อันเลวร้ายแล่นริ้วในใจของเยี่ยวหยาง เสียงการต่อสู้ของนางเซียนหงฟ้าที่เคยดังอยู่ก่อนหน้าได้เงียบหายไปแล้ว หรือว่าสองผู้ยิ่งใหญ่แดนสวรรค์กำลังจะฟื้นคืนชีพเร็วกว่ากำหนด เยี่ยวหยางไม่ลังเล เขาทะยานร่างผ่านเทวทูตสายลม ตรงเข้าไปยังห้องเก็บโลงศพทันที ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้เขาแทบหยุดหายใจ นางเซียนหงฟ้ากำลังยืนหยัดต่อสู้อย่างยากลำบาก นางพยายามร่ายอักขระผนึก ต้านทานเงาดำสองร่างที่กำลังทะลักออกมาจากโลงแก้วผลึก ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผย เทวทูตสายลมและเทวทูตสายฟ้าได้สละร่างกายของตนเองเพื่อเร่งกระบวนการคืนชีพ เทวทูตสายลมที่เขาเจอข้างนอกเป็นเพียงวิญญาณเท่านั้น นางเซียนหงฟ้าต้านทานพลังมหาศาลนี้เพียงลำพังจนใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว คิดหาทางเร็วเข้า นางตะโกนบอกเยี่ยวหยางด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า สถานการณ์ย่ำแย่ขนาดนี้แล้ว หนีสิ เย่วหยางตัดสินใจทันที เขาคว้าตัวนางเซียนหงฟ้าและเตรียมทะยานหนี เพราะการฝืนสู้ต่อไปมีแต่ความตายรออยู่เบื้องหน้า ทันใดนั้นเอง ผนึกเทพจักรพรรดิอุ้ยก็ถูกผลักจนลอยขึ้น ฝาโลงแก้วผลึกแตกกระจาย เงาดำสองร่างก้าวออกมาจากโลงศพอย่างช้าๆ แม้คาถาเทพและผนึกเทพจะยังคงสาดแสงโจมตี แต่ก็ทำได้เพียงแค่ขัดขวาง ไม่อาจหยุดยั้งการคืนชีพของเขาได้อีกต่อไป ผนึก หกพัน ปีของจักรพรรดิอุ้ยช่างน่าจดจำจริงๆ เงาร่างหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขณะที่เย่วหยางและนางเซียนหงฟ้าหนีออกมานอกวิหาร เงาร่างนั้นก็ได้ปรากฏกายให้เห็นอย่างชัดเจน เขาคือชายหนุ่มรูปงาม ผมสีทอง ในตาสีฟ้า สวมชุดขาวยาวบริสุทธิ์ รัศมีศักดิ์สิทธิ์หมุนวนอยู่เหนือศีรษะ ปีกแสงสีขาวบริสุทธิ์สายออกด้านหลัง พร้อมกับตรีศูลศักดิ์สิทธิ์ในมือ นี่คือหนึ่งในสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เขาไม่สนใจเทวทูตสายลมที่คุกเข่าทำความเคารพ แต่กลับจ้องมองมาที่เย่วหยางและยิ้มเล็กน้อย น้ำเสียงของเขาสูงส่งและเปี่ยมด้วยอำนาจ อย่ากลัวไปเลย นักรบมนุษย์เอ๋ย ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แค่ตอบคำถามข้ามาสามข้อ แล้วข้าจะยอมให้เจ้าจากไป แต่คำตอบที่เขาได้รับกลับมานั้น คือนิ้วกลางที่เย่วหยางชูขึ้นอย่างท้าทาย ณใจกลางวิหารเทพจักรพรรดิวี่ที่เงียบสงัด บัดนี้กลับอบอวลไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ชายในชุดยาวสีขาวผู้ถือตรีศูลในมือ เอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ขณะมองมายังเยี่ยวหยาง น่าสนใจ เป็นครั้งแรกที่ข้าเจอคนกล้าท้าทายเราถึงเพียงนี้ ข้างกายเขาปรากฏร่างเงาสีดำสนิท มันบิดเบือนราวกับหลุมดำที่ดูดกลืนแสงสว่างทุกอย่างรอบตัว แม้เยี่ยวหยางตะเพ่งใช้จักษุญาณทิพย์แต่ก็ไม่อาจมองทะลุถึงตัวตนที่แท้จริงของมันได้ เขาสัมผัสได้เพียงกลิ่นอายอันตรายที่แผ่ออกมา รุนแรงไม่แพ้ชายผู้ถือตรีศูลเลยแม้แต่น้อย เทวทูตสายลมรีบคุกเข่ารายงานสถานการณ์ทั้งหมด ทั้งเรื่องที่หมิงรี่เฮาร่วมมือกับเยี่ยวหยางเพื่อผนึกพวกเขาไว้ และเรื่องที่หมิงเยี่ยวกวงได้หลบหนีไปก่อนแล้ว แต่แทนที่จะโกรธเกรี้ยว ชายผู้ถือตรีศูลกลับถอนหายใจเบาๆ หมิงรี่เฮาฉลาดกว่าพวกเจ้าเสมอ แม้ข้ากับหมิงเยี่ยวกวงจะไม่ลงรอยกัน แต่นางก็คือหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์ พวกเจ้าต้องให้เกียรตินาง คำพูดที่สุขุมและให้เกียรติแม้กระทั่งศัตรูทำให้เยี่ยวหยางขมวดคิ้วแน่น ชายผู้นี้น่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก นางเซียนหงฟ้าสะกิดเตือนเขาเบาๆ ส่งสัญญาณให้รีบลงมือโจมตี ก่อนที่ศัตรูจะฟื้นพลังได้เต็มที่ แต่เยี่ยวหยางกลับส่ายหน้า เขารู้ดีว่าการบุมบามเข้าไปตอนนี้มีแต่จะพ่ายแพ้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือสังเกตและหาจุดอ่อนให้พบ การต่อสู้ทางวาจาได้เริ่มขึ้น ชายผู้ถือตรีศูลจ้องมองเยี่ยวหยางอย่างพินิจพิเคราะห์ หมิงเยี่ยวกวงปล่อยเจ้ามาได้อย่างไร นางคงไม่ปล่อยมนุษย์ที่น่าสนใจเช่นเจ้าไปง่ายๆแน่ หรือว่าในตัวเจ้ามีบางสิ่งที่ทำให้นางต้องหวาดเกรง เยี่ยวหยางยิ้มรับ ข้าว่าท่านเองก็คงอยากรู้คำตอบนั้นเหมือนกัน ถึงได้ยังไม่ยอมออกจากวิหารแห่งนี้ไปใช่หรือเปล่า บทสนทนาเต็มไปด้วยการเชื่อเฉือนทางความคิด ชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์วิเคราะห์ทุกอย่าง ตั้งแต่พลังของเยี่ยวหยางที่ซ่อนเร้น ไปจนถึงเหตุผลที่นางเซียนหงฟ้า ผู้มีพลังใกล้เคียงระดับเทพ ยอมติดตามเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ทุกคำพูดของมันทำให้นางเซียนหงฟ้าใจเต้นระรัว ชายผู้นี้ฉลาดเกินไปแล้ว นายท่าน เทวทูตสายลมโผล่ขึ้น เด็กคนนี้มีพลังเพลิงอมฤตและวงจักรล้างโลก ดวงตาของชายผู้ถือตรีศูลเป็นประกายขึ้นมาทันที เพลิงอมฤตวงจักรล้างโลก อย่างนี้นี่เอง หมิงเยี่ยวกวงทิ้งของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้ข้าสินะ หนุ่มน้อย ข้าไม่อาจปฏิเสธความปรารถนาที่ได้เห็นอักษรรูนโบราณบนวงจักรนั้นได้ เขาหันมาเผชิญหน้ากับเยี่ยวหยางโดยตรง พิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าคู่ควรที่จะครอบครองมัน หากทำได้ข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้า เยี่ยวหยางสูดลมหายใจลึก แรงกดดันมหาศาลกลายเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ลุกโชน เขาบีบมือนางเซียนหงฟ้าเบาๆ เป็นสัญญาณให้นางถอยไป ศึกนี้เขาต้องเผชิญหน้าเพียงลำพัง ร่างเงาที่คล้ายหลุมดำหันไปสื่อสารบางอย่างกับสหายของมันด้วยคลื่นความคิด แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา แต่เยี่ยวหยางสัมผัสได้ถึงความลังเล ก่อนที่มันจะพยักหน้ายอมในที่สุด แล้วหันกลับมาจับจ้องที่เขา สายตานั้นราวกับจะเจาะทะลุเข้าไปถึงจิตวิญญาณ เยี่ยวหยางพยายามแสร้งทำเป็นอ่อนแรงเพื่อหาจังหวะโจมตีที่ไม่คาดฝัน แต่ชายผู้ถือตรีศูลกลับยิ้มอย่างรู้ทัน เผยพลังที่แท้จริงของเจ้าออกมา สิ้นเสียงร่างของเขาก็หายไปจากสายตา ก่อนที่เยี่ยวหยางจะได้ทันตั้งตัว ฝ่ามือข้างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ทะลุผ่านม่านพลังป้องกันของเขามาอย่างง่ายดาย สัมผัสเบาๆที่หน้าอก ตูม พลังมหาศาลระเบิดออก ร่างของเยี่ยวหยางลอยละลิ้วราวกับว่าวสายป่านขาด กระแทกทะลุผ่านเสาหินยักษ์ไปถึงสามต้นซ้อน ก่อนจะร่วงลงกระแทกผืนอย่างแรง นางเซียนหงฟ้าเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง นางยืนอยู่ข้างๆเขาเมื่อครู่ แต่กลับมองตามความเร็วของศัตรูไม่ทันด้วยซ้ำ นี่นะหรือคือพลังของผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนสวรรค์ ในสภาพที่ยังอ่อนแอ